พวกนี้มัดขึ้นแล้วก็เอาขึ้นรถเขาเจ้าเลย อันนี้ก็เราจะไปส่งที่บ้าน พวก
ตัวที่ห้องแบบ
กระเป๋าใครอ่ะ
เอาเนี่ย
เอายา
ยา ยาให้มัน
ลังมุ่นเบิดพี่น้อง
ยาพาราซะซื่อ
ลังเต็มๆ พี่น้อง มุ่น มุ่นหมด
โอ้ เต็งตะเวนบ่น้องครับ
เสียหายทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายของขึ้นรถสองคันนะคะ ที่เราจะไปแสดงงานอยู่ที่ กทม. นะคะ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของเอ็มตัวโตนะคะเนาะ ได้เสียน้องชายไปนะคะ อันนี้เราก็กำลังทยอยเก็บของนะคะ ส่วนหนึ่งหนูก็มัดขนมัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้เราก็จะไปรวม แล้วก็ค่อยจะไปแยกกันอยู่ที่กรุงเทพฯ อีกทีหนึ่งนะคะ หนูเอามาทำไมอ่ะ มามัดเหรอ
บ่เห็นของในร่างบ่เห็นเลย บ่เห็นจักอัน
ก็สิสวมกันอยู่หั่นล่ะ
ตอนนี้เกิดความเสียหายหนักมากนะคะ แต่ก็นั่นละพี่น้อง เฮากับเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีบอส
มันเก็บได้ไม่เยอะนะมา มันจะหาไม่เจอเลยตอนนี้
ของใหม่นี่หนูเก็บให้แล้วในถุง แต่ว่าอาจจะยังไม่ครบทุกชุด เออ รองเท้าเห็นแต่บูท เห็นบูท บูทเหลือง
รองเท้านะ
อันนี้หัวโนราพังหมดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะเอากลับ แบ่งอีกส่วนกลับแล้วก็เอาไปด้วย ของใหม่
เนี่ยบ่
ของเราก็ได้
ฉันจะได้ของฉัน
เพราะว่าคันอันมีรถกับเอาใส่ลังนี่นะ เก็บของใส่ลังนี่นะ หรือบ่ลังเมือบ่ บ่เมือดอก บ่ได้ใส่
แต่ว่ามันมุ่น แต่ว่าคัน
เออ แต่ว่าความหมายว่ามันก็
น่าจะแม่น ใส่ของได้ ตัวหน่อย
อันของไผนี่ แค่นี้หมีหมี
พี่
หมีแน่ๆ
มีอยู่ล่ะ ตัวใหญ่10ปลายบ่
อันนี้เขาไปเบิดอยู่นี่
10ปลาย พับครึ่ง บ่ซ้ำนี่ของพี่หมี
โอ้ยจานจีนหอดสุด
ฉีดยันมันอับ
จ้างคนมาขนรถ
เกิดความเสียหายหนักมากนะคะ หนูไม่รู้ว่าจะ บรรยายอะไรยังไงก็ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะคะสำหรับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ อันนี้ซุ่มเต็นท์อิหยังก็คือห่างเบิดเลยลังเก้าอี้โชว์ อิหยังก็คือพังพังหมดเลยค่ะขน คนก็พัง แต่ว่าเราก็เลยมัดมัดมัดไว้นะคะ ก็มีขนหักแบบอย่างหลายเลยนะคะ เหตุเกิดประมาณช่วงประมาณตี 3ตี 4นี่แหละค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดก็รอฟังบอส แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของกันต่อก่อนนะคะยังไงก็ แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเอ็มตัวโตแม่เตี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ที่เสียน้องชายไปนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปที่กรุงเทพนะคะ งานแสดงคืนนี้อยู่ที่ดอนเมืองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแสงทองฟรีแลนซ์ทุกคนด้วยนะคะ